คงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแพ้หรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
คุณคือหุ้นส่วนธุรกิจของ S Nature เพราะฉะนั้น S Nature จะดูแลคุณตลอดชีวิตครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นภาพผู้นำบนเวทีแล้วต้องบอกเลยนะครับว่า น้ำตาจะไหลครับ เพราะผมคิดว่า ไม่ผิดเลยนะครับที่เราตั้งเป้าหมายของเราไว้ว่า S Nature คือโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดครับ วันนี้เนี่ย อาจจะเป็นวันที่ เราอยู่ร่วมกันนานสักหน่อยนะครับเพราะว่า เรามีกิจกรรมงาน Expo ตั้งแต่ตอนเช้า ซึ่งผมคิดว่าเราได้พิสูจน์ให้เห็นหลายอย่างแล้วนะครับตามที่เราได้ให้คำมั่นสัญญาให้พันธสัญญากับท่านว่า ผลิตภัณฑ์ เป็นปัจจัยสำคัญในการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรามุ่งเน้นที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับมีความหลากหลาย มีคุณภาพที่ดี และมีนวัตกรรมมีจำหน่ายที่เดียวที่ S Nature สิ่งเหล่านี้แหละครับเมื่อเช้านี้เนี่ย รวมกัน นั่นคือ ผลลัพธ์ที่ทำให้เราเห็นผู้นำบนเวที ที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ไม่ใช่เฉพาะเท่านี้นะครับ งานช่วงเย็นในวันนี้เนี่ย เราจะมีการประกาศเกียรติคุณให้สำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จ ที่เอ่อเป็น star ใหม่เป็น double star ใหม่ triple star ใหม่และผู้ที่มีคุณสมบัติสูงมากขึ้นด้วย ในวันนี้เนี่ยท่านจะได้เห็นตัวอย่างภาพของความสำเร็จจริงๆในธุรกิจ S Nature ในช่วงที่ผ่านมา ผมขอบคุณผู้นำขอบคุณหุ้นส่วนธุรกิจ S Nature ทุกท่านนะครับที่เราช่วยกันทำพื้นฐาน ช่วยกันเคลื่อนคน ให้เข้ามาในงานที่ดีๆแบบนี้ให้เขาได้รับโอกาส ทางธุรกิจที่ดีที่สุด และวันนี้ล่ะครับ ท่านก็จะเห็นภาพนี้อย่างชัดเจน ซึ่งผมยืนยันกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า S Nature คือโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดครับ